ปึ๊บ บอกเลยว่าชอบมากอะชอบ ulti มากเลยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นะคะวันนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ เอฟ ซี คนนี้นั่นเองเนาะก็จะมารีวิวตัวระดับ S นะคะที่ไม่ค่อยเห็นกันเนาะก็จะเป็นตัวธาตุแมลงนะหรือเฟโรเช่นั่นเองนะคะแมลงต่อสู้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะนี่เลยนะสำหรับเฟโรเช่ตัวผอมบอบบางแบบนี้นะทุกคนต้องบอกว่าคือตัวมันเนี่ยคือจะผอมบางขนาดนี้เนี่ยแต่ว่ามัน damage แรงมากนะคะทุกคนสำหรับตัวนี้เนาะก็เป็นตัวสาย damage ที่แรงมากๆก็เป็นธาตุแมลงต่อสู้นั่นเองสำหรับธาตุของมันนั่นเองเนาะเดี๋ยวมาดูนิสัยนะนิสัยจะเน้นไปทาง damage กายภาพนะคะทุกคนอ่า damage กายภาพหรือเน้น speed ได้นะคะเรื่องของอาวุธอาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่หรือใครได้ตัวนี้มาแล้วแบบเท่าที่ดูแล้วมันก็น่าเล่นเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าเป็นตัว damage ที่แรงเหมือนกันนะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะ อาวุธเนี่ยจะเน้นเป็น speed ได้นะฮะ speed ตรงนี้ก็คือถ้าใครมีสีฟ้านะก็ใส่สีฟ้า speed ได้หรือ damage damage ก็จะเป็นเรื่องของ เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage กายภาพนะต้องเป็นเน้น damage กายภาพนะเพราะว่า skill แต่ละ skill มันเป็นสายกายภาพนั่นเองนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้อ่าเน้นการโจมตีนะกายภาพเยอะนะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ critical อีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเน้น critical hit นะฮะอ่าเราใครที่จะเลือกก็ปรับเปลี่ยนใช้ได้นะฮะสำหรับการใช้ก็แนะนำว่าเน้น damage นะฮะหนักๆเยอะๆนะสำหรับตัวนี้แล้วก็เรื่องของอาวุธม่วงหรือใครแบบมีอาวุธม่วงเยอะแยะแล้วก็ยังไม่มี S Plus แล้วก็ปั้นตัวนี้อยู่นะจะใส่อะไรได้บ้างก็ speed ก็เป็น King Rock ตัวนี้เลย นี่เป็น speed สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจะเน้นเป็นเรื่องของ damage นะ damage เรื่องของกายภาพอะไรอย่างงี้เนาะ damage แล้วก็มีป้องกันอะไรด้วยก็ตัวนี้ได้นะฮะอ่าอีกอันหนึ่งก็ถ้าจะเน้นเป็นเรื่องแห่ง เอช พี ด้วย speed ด้วยก็จะมีตัวนี้อันนี้เป็นเน้น damage skill ของธาตุแมลงนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าจะเน้นเป็น damage skill ของธาตุเรื่องของ อ่าตัวธาตุอะไรนะ ต่อสู้นะฮะอันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า skill ulti ถ้าจะเน้น ulti กับ skill หนึ่งก็แนะนำเป็น item เพนที่แบบบอกเรื่องของธาตุแมลง damage skill ธาตุแมลงดีกว่านะฮะทุกคน อ่าประมาณนี้สำหรับเรื่องของอาวุธ ของเจ้าตัวเฟโรเช่นะคะเฟโรเช่เนี่ยคือไม่มีวิวัฒนาการนะเป็นร่างแบบตัวเต็มๆของมันแบบนี้เลยนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวนี้เนี่ยค่าความสัมพันธ์เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะค่าความสัมพันธ์เนี่ยช่องแรกจะเป็น damage เนาะอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเมกาฮัตซัมนะคะมีด้วงนะระดับ S แล้วก็ด้วงนี้อีกนะคะระดับ S แล้วก็มีตัวหนอนตัวนี้ระดับ S เหมือนกันเนาะ เขายังไม่ครบเลยนะฮะ ไม่ครบสักอันเลย เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีลิง เคียวดิโอ แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งระดับ S นะฮะ ส่วนช่องที่สามจะเป็น damage อย่างละสิบเนาะ ก็จะมีคาบิกอนร่างเล็กนะฮะ แล้วก็มีไข่ มีเกงก้า ส่วนช่องสุดท้ายเป็น crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีตัวธาตุพิษ ตัวไฟฟ้า แล้วก็ตัวตึกนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของค่าความสัมพันธ์ ถ้าใครได้มาครบเนี่ย มันก็จะบวก status เป็นเปอร์เซ็นต์ให้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill ของเฟโรเช่กันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะสวยจะอลังการไหม แล้วก็ damage จะแรงขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ต้องบอกว่าอันนี้ปั้นแบบคร่าวๆนะ ไม่ได้ไปปั้นเยอะหรืออัพเยอะนะคะ เพราะว่าของต่างๆเนี่ยเขาไปอัพตัวหลักกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้เราเอาเฟโรเช่นะคะลงสนามแล้วเนาะ อาวุธที่ใส่มาก็คือถุงสีฟ้าที่มันมีบวก damage skill ของธาตุแมลงนะ เพราะเราจะเน้น skill หนึ่งกับ skill ulti เนาะ ulti มันแรงมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู skill แรกของเฟโรเช่เลย skill แรกของเฟโรเช่ก็คือจะเป็น damage แบบเดี่ยว โจมตีแบบเดี่ยวเนาะ กายภาพนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง skill นี้จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่จะโจมตีพื้นฐานเพิ่มเติมอีกหนึ่งครั้งนะคะ ต่อเป้าหมายที่มี speed ต่ำกว่านั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันปึ๊บ เฮ้ย เท่ว่ะ เตะเข้าไปนะฮะ เตะไปสามครั้งด้วยกันนะคะ กับแต่เป็นแบบเดี่ยวเนาะ เฮ้ยเท่แฮะ เออมันเท่ดีนะทุกคน แต่ถ้าใครแบบปั้นๆแล้วมันบางๆก็ใส่แอปเปิลไปได้นะ มันจะได้เด้งเลือดด้วยนะฮะ ให้มันตายง่ายอะไรอย่างนี้ ดูที่ skill สองกันนะฮะ skill สองเป็นท่าต่อสู้ ก็ skill นี้จะเป็นแบบเดี่ยวเหมือนกันกายภาพ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ skill นี้จะเพิ่ม speed ให้กับตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย เป็นเวลาสองรอบนะฮะ แล้วก็ได้รับเอฟเฟกต์นะฮะพิเศษอัตราการหลบหลีก และก็อัตราการควบคุมภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกัน เอฟเฟกต์จะเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บเฮ้ย เท่ว่ะ เอ้ย เหมือน skill เหมือนว่านี่เลยอะเหมือนโมลาดเลยอะ skill แบบฟึบฟึบฟึบเฮ้ย เท่ดีนะทุกคน skill skill นี้ เดี๋ยวเรามาดู ulti กันบ้างนะฮะ ulti ของเฟโรเช่เป็นการโจมตีแบบเดียว แต่ต้องบอกว่า damage แรงมากนะฮะ ก็คือกายภาพ ห้าร้อยห้าสิบ โอ้โห แรงมากๆทุกคน ถ้าใช้ skill นี้แล้วเนี่ย คือเป้าหมายนะคะ ก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีกหนึ่งรอบ มันจะเลือกเป้าหมายนะคะ ที่มี เอช พี ต่ำกว่าของตัวมันเองนั่นเองเนาะ เอฟเฟกต์เชิงลบนะคะ ความเปราะบางของแมลงนะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โปเกมอนที่เป็นประเภทแมลงที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูกัน เอฟเฟกต์จะเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ สวยไหมเท่ไหมเฮ้ย สวยอยู่นะ เฮ้ย โอ้ย โคตรเท่ ดูเตะดิ เฮ้ย อยู่นี้คือบินนะฮะ บินข้ามพื้นดินเนาะด้วยความเร็วสูงแล้วก็เตะไปที่ศัตรูนะฮะ เฮ้ยเท่มากทุกคน skill แต่ละ skill ของมันนะ skill หนึ่งไปปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย damage แรงด้วยสำหรับตัวนี้นะ skill สองไป เนี่ย โอ้ฟึบฟึบฟึบไวมาก กด ulti ไปแล้วกัน เฮ้ย ulti เดี๋ยวไว้ตัวตรงกลางด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวใช้ skill หนึ่งไปก่อน ไม่หายครึ่งหลอด แต่เราจะตายก่อนไหมเนี่ย ulti ไปเลยแล้วกัน ไม่เก็บละ เดี๋ยวเราตายก่อนนะ จริงๆถ้ามันบางๆแล้วตายง่ายก็ควรใส่แอปเปิลมาได้นะ ปั๊บ อุ้ย วิ่ง โคตร โอ้โห อลังการงานสร้าง skill แบบเร็วมากนะฮะ ใช้ skill หนึ่งไปแล้วกัน ปั๊บปั๊บ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะ skill หนึ่ง แต่เอ้ย มันตีซ้ำ เฮ้ย นี่มันตีซ้ำเพิ่มเติมนะฮะ แต่ถ้าอีกรอบนึงคือตายแล้วนะ ถ้าตีซ้ำอีกรอบก็คือตายแล้ว เราก็ใช้ skill หนึ่งไป เตะปั๊บ เรียบร้อย ปึ๊บ อันนี้เราก็ได้ ulti มาแล้วนะคะสำหรับเฟโรเช่ เดี๋ยว ulti อีกรอบหนึ่งเราจะกด เนี่ยตรงกลางเลยนะ มาดูกันว่าจะหายหรือเปล่า หรือจะสักครึ่งหลอดนะฮะ มาดูกัน ปึ๊บ บอกเลยว่าชอบมากอะชอบ ulti มากเลยนะ โคตรเท่ ปึ๊บ ดูวิ่ง โคตรไว ปึ๊บ โอ้โห โคตรเท่มากนะฮะ ไม่หายใช้ skill หนึ่งต่อ ปั๊บ ฟึบ ฟึบ อืม ยิ่งกว่ามูลาดอีกแล้วเนี่ย <laughs> skill โคตรไว แล้วก็ใช้ skill หนึ่งต่อนะฮะ ตีตัวเลือดเหลือน้อย กด ulti ไปเลยแล้วกัน มันไม่ตายแล้วก็กด ulti ไปเลยนะฮะ จริงๆถ้ามันเอามาปั้นแล้วมันบางเนี่ย คืออยากจะเล่นจริงๆนะสำหรับตัวนี้ก็ ใช้ใส่แอปเปิลไปก่อนได้นะ เออ ถ้ามันแบบตายง่ายอะไรอย่างนี้นะทุกคน เนี่ย เท่มาก ulti มันบอกเลยแบบสุดๆ ชอบตรง ulti มันนี่แหละนะ เตะไป ปั๊บ เตะอีกรอบนึง ปึ๊บ ใช้ ulti skill สองไปเลย หายไหมอ่ะ ไม่หายอีก เตะเรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปลองแบบสามตัวให้ได้ดู ตอนนี้เราเอาเฟโรเช่นะ แล้วก็ยุง ยุงไม่ได้ปั้นนะทุกคน ยุงสังเกตดูเวลหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาลองแบบสามตัว มาดูคร่าวๆว่าสามตัวแบบท่าต่อสู้จะเป็นยังไงบ้างนะ ท่าต่อสู้ธาตุแมลงเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นแมลงนะคะ เมกาฮัตซัมนะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นไงบ้าง แต่เมกาฮัตซัมน่าจะตีรวดอ่ะ เพราะมันถ้ามันตีตายปุ๊บ มันก็จะได้ตีต่อเนื่องอีกเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยว อันนี้มารีวิว <laughs> เมกาฮัตซัมปะเนี่ย อ่ะไม่ตาย อันนี้ดีๆได้ละ ได้ตีละ ถ้ามันตีตายก็คือได้ตีต่อเนื่องเรื่อยๆนะฮะ เป็นตัวที่แบบ damage ที่น่าปั้นแรกๆนะ ผู้เล่นใหม่ หลับฮัตซัม อันนี้เป็นอัพเป็น mega ไปแล้วนะฮะทุกคน อ่ะประมาณนี้เลยสำหรับ การรีวิวการ คร่าวๆเนาะของเจ้าตัวเฟโรเช่นะฮะตัวธาตุแมลงตัวนี้นั่นเองนะสำหรับตัวนี้ก็เป็น damage ที่แรงมากๆนะฮะก็ถ้าใครได้มาแล้วแบบยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่ก็ปั้นอยู่ในทีมได้นะก็ damage แรงนะฮะสำหรับตัวนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะฮะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ